สวัสดีครับ ถ้าใครติดตามแอดมินมานานจะรู้ว่าแอดมินทำเรื่องเครื่องบินบ่อยๆ และเครื่องบินที่แอดมินวิจารณ์มากสุดก็น่าจะเป็นjas39 gripen ถามว่าทำไมวิจารณ์บ่อย อันนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการให้ข้อมูลนะครับ ว่ามันไม่ได้เทพขนาดนั้น ในตลาดโลกเป็นอย่างไร อะไรที่ gripen ไปไม่ถึง ที่จริงเรื่องราวของ gripen มีมากมาย บางเรื่องแอดมินก็พูดไม่ได้นะครับ แต่ว่าให้เข้าใจว่าตัวจิ๋วเดียว แต่ว่าสรรพคุณยิ่งใหญ่เกินตัว ตัวของบริษัทซาบผู้ผลิตไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ากองเชียร์ gripen เสียงดังเกินไป gripen ไปเร่ขายทั่วโลกไม่มีใครซื้อ ต้องหาเหตุผลแล้วว่าทำไมไม่ซื้อนะครับ อีกรุ่นที่แอดมินวิจารณ์เยอะก็คือsu 30 ของรัสเซีย ก็อาการเดียวกันกับ gripen ก็คือสรรพคุณเยอะเกินไป เป็นเครื่องบินหลายบทบาท multirole ขับไล่ก็ได้ โจมตีก็ได้ มันเก่งเกินไปเมื่อพิจารณาจากสภาพนะครับ ก็เลยต้องหาข้อมูลกันหน่อย ว่าทำไมอินเดียซื้อsu 30 มา บางส่วนผลิตในอินเดียเอง มันเละเทะกองระเนระนาด มาเลเซียซื้อมาก็เละเทะเหมือนกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ก็พบว่าเครื่องยนต์แรงไม่พอ วีด้ารุ่นเก่า ความเร็วไม่ถึงพอจะเอาไปขับไล่ ก็ตามใครไม่ทันนะครับ อันดับแรกผู้ชมต้องรู้นะครับ ว่าเครื่องบินขับไล่กับเครื่องบินโจมตีภาคพื้น มันต้องแยกจากกัน มันถึงจะมีประสิทธิภาพ เพราะว่าอุปกรณ์มันต่างกัน ถ้าเอามารวมกันเป็นเครื่องบินหลายบทบาท ประหยัดงบ มันก็จะเหมือนกับเอาอุปกรณ์เยอะๆ มาใส่ให้กับเครื่องบินลำเดียว น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเยอะ ขาดความคล่องแคล่วเหมือนกับsu 30 ส่วน f16 ที่เป็นเครื่องบิน multirole หรือว่าเป็นเครื่องบินหลายบทบาท มันก็มี limit อยู่นะครับ พอทำการโจมตีภาคพื้นได้เล็กน้อย แต่ว่าคงความเป็นขับไล่ไว้ เป็นภารกิจหลักให้ความสำคัญกับตรงนี้ ส่วนsu 30 โลภมาก สุดท้ายขับไล่ก็ไม่ได้ โจมตีก็ไม่ดี ขายคืนก็ไม่ได้ด้วยนะครับ แม้แต่รัสเซียเองก็ยังต้องหนีไปสร้างเครื่องบินเฉพาะทาง เพราะรู้ว่าsu 30 มันไปไม่ได้ รัสเซียไปสร้างsu 34 เอาไว้โจมตีภาคพื้น แล้วก็ไปสร้างsu 35 เอาไว้ขับไล่นี่โดยเฉพาะ ถ้าsu 30 มันทำได้ทุกอย่าง รัสเซียไม่ไปสร้างsu 34 แล้วก็su 35 ให้มันเปลืองงบประมาณหาพระเจ้าปีเตอร์มหาราชแล้วครับ ส่วนsu 30 ที่สร้างมาแล้วหลวมตัวมาแล้วจะทำอย่างไร รัสเซียก็เอาไปอัปเกรดโดยการเปลี่ยนเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น แล้วก็วางsu 30 เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นเท่านั้น เพราะถึงไม่ว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วแรงขึ้นแล้ว ก็ยังเอาไปขับไล่ได้ไม่ได้สรีระไม่ให้ มันใหญ่เกินไปสองที่นั่ง มันพิ้วลำบากนะครับ มีคนเคยถามว่าเครื่องบิน1ที่นั่งกับ2ที่นั่งน้ำหนักต่างกันมากไหม ก็เยอะอยู่นะครับ เครื่องบินขับไล่เหมือนกับรถ F1 ที่ทำมาให้มีความเร็วโดยเฉพาะ ส่วนเครื่องบินโจมตี2ที่นั่งเหมือนกับรถเก๋งซีดาน มันไปแข่งกับ F1 ไม่ได้ มันเสียเปรียบ คนปกติจะไม่เอาซีดานไปแข่งกับ F1 อยู่แล้วนะครับsu 30 สถานะในกองทัพรัสเซียส่วนมากโอนมาให้กับกองทัพเรือ เป็นเครื่องบินโจมตีผิวน้ำ บางส่วนยังอยู่ในกองทัพอากาศ เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น มันก็ไปทับลายกันกับsu 34 ในสงครามยูเครนนะครับรัสเซียใช้ su 34 มากกว่า su 30 เป็นเพราะว่า su 34 บรรทุกน้ำหนักได้เยอะกว่าแต่ว่ารัสเซียต้องเสีย su 34 ไปเยอะแล้วส่วน su 30 มีเพียบรัสเซียก็อยากใช้ su 30 บ้างแต่ว่าสภาพเดิมนี้ไปไม่ได้นะครับรัสเซียก็ต้องอัปเกรด su 30 อีกรอบจาก su 30 ดั้งเดิมมาเป็น su 30SM อันนี้คือรอบแรกนะครับไม่พออัพอีกมาเป็น su 30SM2 อันดับแรกปรับปรุงเรดาร์ก็เป็นจุดอ่อนมาตั้งแต่แรก su 30SM ก็แค่เปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ su 30SM2 นี่เปลี่ยนเรดาร์ทำไมไม่เปลี่ยนมาตั้งแต่แรกรู้อยู่ว่ามีปัญหานะครับ บริษัทผู้อัปเกรดนี้บอกว่า su 30SM2 จะสู้กับระบบป้องกันแพทริออตได้แค่เปลี่ยนเรดาร์รุ่นใหม่จะมีระยะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าแน่นอนว่าไปเอามาจาก su 35 มันก็คือเรดาร์แบบ Irbis E มันตรวจจับได้ไกลจริงนะครับแต่ว่าเป็นเรดาร์รุ่นเก่าเป็นแบบปีซ่าเรดาร์ถูกแจมได้ง่ายปัจจุบันเครื่องบินยุคใหม่หันมาใช้เรดาร์แบบ ESA กันแล้วก็ไม่ทราบว่า Irbis E จะเอาชนะแพทริออตได้อย่างไรเพราะว่าระยะการตรวจจับแพทริออตไกลกว่า su 30SM2 แน่ๆนะครับเรดาร์ใหญ่กว่าเยอะเท่าที่จับใจความได้รัสเซียหวังใช้ su 30SM2 ตรวจเจอแพทริออตก่อนแล้วก็จัดการด้วยแคป250ก็เป็นความหวังเป็นทฤษฎีนะครับอันนี้อ่านมาตั้งนานว่าจะอัปเกรดอะไรบ้างสุดท้ายเปลี่ยนแค่เรดาร์จริงๆเรดาร์ Irbis E มันมีอยู่ใน su 35 อยู่แล้วทำไมไม่ส่ง su 35 มาจัดการแพทริออตจะเสียเวลาเอาเรดาร์ไปใส่ให้กับ su 30SM2 ทำไมล่ะครับหรือว่า su 35 มันเหลือไม่เยอะแล้วกระจายความเสี่ยงมาให้กับ su 30 บ้างอันนี้ก็เป็นไปได้จะได้เรื่องไหมก็ติดตามต่อไปนะครับ